ต้าวเสินแท้จริงแล้วเขาคือศัตรูหรือพันธมิตร ต้าวเสินแท้จริงแล้วคือศัตรูหรือพันธมิตร สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gohanime วันนี้เราจะมาเจาะลึกตัวละครที่เต็มไปด้วยปริศนาและพลังทำลายล้างจากเรื่องฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตัวละครที่ว่านี้ก็คือต้าวเสินหรือที่บางคนเรียกต้าเสินและต้าซานนั่นเอง คำถามที่แฟนๆนิยายหลายคนสงสัยตั้งแต่เขาปรากฏตัวในสุสานซูซาคุคือต้าวเสินแท้จริงแล้วเป็นศัตรูตัวฉกาจหรือพันธมิตรที่หวังหลินจะใช้ต่อสู้กับฟ้าดินกันแน่วันนี้เราจะมาไขความลับนี้กัน แอดจะแบ่งเนื้อหาเป็นสาม อี พี นะครับ อี พี แรกมาดูปฐมบทของความขัดแย้งระหว่างต้าวเสินกับหวังหลินว่าเกิดจากอะไร ส่วน อี พี ที่สองมาดูศึกแรกยกที่หนึ่งใครแพ้ใครชนะและ อี พี สุดท้ายศึกสุดท้ายคดีพลิก สุดท้ายเขาจะยังเป็นศัตรูคู่แค้นต้องตายกันไปข้างหนึ่งหรือคดีจะพลิกมาติดตามกันเลยครับ ปฐมบทความขัดแย้งสาเหตุจากโครงการคนละครึ่ง หนึ่ง แยกทางแยกร่างจากตู้ซือเป็นต้าวเสิน ต้องเริ่มจากตู้ซือเขาคือเทพโบราณผู้ปกครองดินแดนแห่งเทพเจ้าโบราณในโลกแห่งถ้ำ โดยในอดีตตู้ซือได้ฝึกฝนโดยใช้เทคนิคการเปลี่ยนแปลงของน้ำหมึกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเทคนิคที่อันตรายอย่างมากในขณะที่ตู้ซือกำลังจะทะลวงด่านขึ้นสู่ระดับเทพเจ้าโบราณเก้าดาว เกิดเหตุพลิกผันทำให้วิญญาณปีศาจในร่างกายของตู้ซือตื่นขึ้นและเข้าครอบครองร่างตู้ซือ กลายเป็นว่าตอนนี้มีหนึ่งตู้ซือกับหนึ่งต้าวเสิน เกิดการต่อสู้กันระหว่างตู้ซือกับต้าวเสิน ตู้ซือสามารถผนึกต้าวเสินไว้ในถ้ำดินแดนเทพโบราณได้ สอง หวังหลินต้าวเสินโครงการคนละครึ่ง ต่อมา เมื่อหวังหลินเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้าโบราณซึ่งตั้งอยู่ภายในดวงดาวแตกสลายภายในทะเลปีศาจบนดาวเคราะห์ซูซาคุ หวังหลินได้พบต้าวเสินในร่างที่ถูกปิดผนึกและหลังจากชิงไหวชิงพริบระหว่างกัน อีกทั้งด้วยความช่วยเหลือเล็กน้อยจากตู้ซือทำให้หวังหลินได้มรดกทางปัญญาและความทรงจำ จากตู้ซือในขณะที่ต้าวเสินได้ครอบครองร่างกายเทพเจ้าโบราณเก้าดาว เรียกว่าเข้าโครงการคนละครึ่ง หวังหลินได้ครึ่งหนึ่งคือส่วนความรู้เคล็ดวิชาข้อมูลส่วนต้าวเสินได้อีกครึ่งคือร่างกายความแข็งแกร่งของเทพเจ้าโบราณเก้าดาวไปช่ำๆตอนนี้ทั้งหวังหลินต้าวเสินเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนี้เองที่ทำให้ต้าวเสินไม่โอเคเพราะไม่ต้องการหารสองตอนนี้ต้าวเสินถูกแย่งมรดกส่วนข้อมูลไปทำให้ตนเองแข็งแรงแข็งแกร่งแต่ขาดข้อมูลความรู้คือแข็งแรงแต่ไม่ฉลาดนั่นเองด้วยเหตุนี้จึงเป็นต้นเหตุให้ต้าวเสินแค้นหวังหลินและกลายเป็นศัตรูนับแต่นั้นมา คนละครึ่งพลัสก็มา ต้าวเสินมาพร้อมกับพลังระดับเทพเจ้าโบราณเก้าดาวเทียบเท่ากิบเซียนขั้นเทวะส่วนหวังหลินตอนที่เจอกับต้าวเสินเขาเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณห่างกันไกลสเต็ป ในช่วงแรกนั้นต้าวเสินลงมือโจมตีเพื่อสังหารหวังหลินอย่างดุเดือด เพราะความห่างชั้นของระดับการบ่มเพาะต้าวเสินเพียงแค่โบกสะบัดแขนก็ทำให้หวังหลินได้รับบาดเจ็บสาหัสต้าวเสินต้องการสังหารหวังหลินและกลืนกินมรดกแห่งปัญญาของหวังหลิน ที่ได้รับมาจากตู้สื่อ การที่ต้าวเสินสามารถกลืนกินหวังหลินนั่นหมายถึงสามารถยึดเอา เต๋า หรือ ความรู้แจ้ง ในวิถีเซียนของหวังหลินเพื่อให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้น แปลว่าคนละครึ่งส่วนของโต้เสินต้องการส่วนเพิ่ม โดยการกลืนกินหวังหลินนี่มันเรียกว่าคนละครึ่งพลัสชัดๆนะ ศึกยกหนึ่งต้องตาย เพราะต้าวเสินที่ถูกผนึกไว้ในโลกเทพโบราณเขาต้องการปลดผนึก และปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการเขาต้องการผลึกดาวเซียน และโลหิตเผ่าเทพเก้าดาวเพื่อใช้ในการทำลาย และปลดผนึกอีกทั้งโต้เสินต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสคือกลืนกินหวังหลิน ดังนั้นต้าวเสินจึงต้องการสังหารและกลืนกินหวังหลิน การเผชิญหน้ากันในศึกครั้งแรกนี้ฝ่ายหนึ่งต้องคิดฝ่ายหนึ่งต้องรอด โดยศึกครั้งนี้เป็นการปะทะกันบนดาวซูซาคุในระหว่างการแย่งชิงผลึกดาวเซียน ในระหว่างเหตุการณ์ชุลมุนในการแย่งชิงผลึกดาวเซียนต้าวเสินปรากฏตัวในร่างสีแดงกึ่งโปร่งใส เขาโจมตีหวังหลินเพียงโบกแขนเดียวทำให้หวังหลินบาดเจ็บสาหัส และถูกซัดกระอักเลือดไปไกลนับหมื่นลี้ จากนั้นต้าวเสินก็มุ่งไปที่เฉียนเฟิงทำลายค่ายกลซูซาคุอย่างง่ายดายแล้วคว้าเอากระบี่เหล็กไปเพื่อดูดกลืนโลหิต ระดับสูงก่อน จะหายตัวเข้าไปในม่านหมอกสีแดงในขณะที่อีกด้านหนึ่งที่จูเซวาจือและหยุนเซเว่จือกำลังต่อสู้กัน ไม่นานหลังจากนั้นเสียงสั่นสะเทือนฟ้าดินก็ดังขึ้นจากหมอกแดงจูเซวาจือและหยุนเซเว่จือถูกซัดออกมาในสภาพบาดเจ็บปางตายร่างสีแดงของต้าวเสินปรากฏตัวพร้อมเสียงหัวเราะเยาะเย้ย ที่แท้ต้าวเสินหายตัวไปเพื่อไปเอาผลึกดาวเซียน ตอนนี้ในมือเขาถือผลึกดาวเซียนไว้ได้แล้ว ต้าวเสินประกาศกร้าวถึงพลังที่แท้จริงของเขาแล้วพุ่งตรงเข้าหาหวังหลินอย่างรวดเร็วด้วยความเย็นชา ต้าวเสินต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสด้วยการกลืนกินมรดกแห่งปัญญาของหวังหลิน หวังหลินไม่มีทางเลือกใช้ขวานยักษ์ย้ายอัดแน่น ด้วยปราณสวรรค์สุดกำลังโจมตีออกไปทว่าต้าวเสินเพียงชี้เบาๆ ก็ทำให้พลังปราณขวานอันเกรียงไกรสลายไป หวังหลินถอยหนีอย่างรวดเร็วและเรียกใช้ธงวิญญาณหนึ่งล้านดวงสั่งให้ดวงวิญญาณทั้งหมด รวมร่าง อย่างบ้าคลั่งเพื่อเตรียมรับมือกับพลังอันมหาศาลที่ยากจะต่อกรได้ของต้าวเสิน เอาล่ะครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามตอนหน้าใน อี พี ถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ